ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆ เราอยู่ที่ค่ายสปินอมิโนเอง เอ้ย เกมนี้เป็นไง Sweet Win เอ้ย ตารางการจ่ายมัน ดูภาพคร่าวๆเอา อ่านไม่ออกหรอก เฮ้ย ปรับ bet ก่อน Total bet 40 ไปสิจ้า40 10ลาย กดไลค์กดเอ้ย scatter 3ตัวไวเกินโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ เอ้ยมันต้องเข้า4ตัวนี่หว่าไม่เป็นไร เข้าแล้วเข้าใจผิดแล้วไอ้เวนเอ้ย ใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube นะจ๊ะเกมเยอะแยะมากมายโปรโมชั่นอีกเพียบเลยอยากได้อะไรทักถามได้เลยมีหมดทุกอย่าง เพียงแค่คุณ add มาคุณก็จะมีความสุขแล้ว แล้วคุณก็จะรวย นี่ไม่เข้า สล็อตมันเล่นง่ายจะตาย bet ไม่กี่บาทก็ได้ตังค์ใช้เป็นพันเป็นหมื่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นะ เงียบกริบเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาแล้ว big win แล้ว โอ้โห อย่างวะ เฮ้ย เอา mega win ด้วยฝากด้วยนะจ๊ะเกมนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยผู้หญิงเล่นได้ลูกเด็กเล็กแดงเล่นดีถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube อย่าลืมกด Subscribe กูด้วยนะจ๊ะ